เนอะ มาเจอซาก น่าจะเป็นซากแมงพอนนะครับ วันนี้ก็วันที่ 8 พฤศจิกา 2563 ดูแล้วเป็นแมง ดูไม่ออกว่าเป็นอะไร ลอกกระแต แมงพอน หางยาวๆพวงๆแบบนี้น่าจะเป็น กระแต กับบนเขาใหญ่นะครับ น่าก็จะขับรถเร็วกันเด้อครับนี่ รอยซากตาย น่าจะตาย กับพุงแห้งแล้วนี่ น่าจะเป็นเมื่อเช้าหรือว่าเมื่อวานนะ ไงก็อย่าขับรถเร็วกันเด้อครับเด้อ เหยียบแมงพอนเลย นี่วันที่ 8 นะครับ วันที่ 8 พฤศจิกา 2563 เวลา 11 โมงเช้าอะครับ ฝากนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวบนเขาใหญ่ด้วยนะครับ เนี่ย กินซากแมงพอนหรือว่ากระรอกกระแต รอยเหยียบตะแบนเลยครับนี่ เลยบันทึกไว้เป็นหลักฐาน ฝากไว้หน่อยนะครับ <coughs> ขึ้นมาบนเขาใหญ่อย่าขับรถเร็วนะครับนี่ เหยียบสัตว์ตายเลยนี่ ครับ ฝากด้วย ฝากด้วยครับ ก็เลย บันทึก เป็นคลิปแจ้งเตือนไว้ ขึ้นมาเที่ยวบนเขาใหญ่ก็อย่าไปขับรถเร็วกันนะครับนี่ ประจำเลย ครับ จะเอาแต่ความเร็วไม่ได้นะครับ นี่เส้นทางไป น้ำตกเหวสุวัต โอเคครับผม สมพงษ์รายงานมาจาก เส้นทาง ไปน้ำตกเหวสุวัตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ วันที่ 8 พฤศจิกายน 2563 เวลา 11 โมงเช้า ฝากเตือนด้วยนะครับ อย่าขับรถเร็วกันเด้อครับเด้อ สัตว์เหยียบสัตว์ตายเลย